โหนี่มินินเขาได้สีดำอ่ะนี่เหรียญหรือจตุคามเนี่ยฮะโอ้โหนี่อะไรทำไมอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวไม่ใช่ต้องดึงอย่างนี้ ดึงออกมาตรงนี้ ผ้าห่มของมินินครับโอ้โหดูมีสไตล์ดูโอ้โหดู สวยงามอ่ะไหนหันหลังหมุนตัวหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบ
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้มินินเขา จะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะ นี่เพื่อนๆนี่เลยนี่ เป็นพัสดุจากพี่โน้ตนะนี่ไม่ใช่พี่โน้ตเชิญยิ้มนะ พี่โน้ตอุดมแต้พานิชนะมินินรู้จักเปล่าที่เขาเป็นนักพูดเก่งๆตลกๆอ่ะเดี๋ยวมินินเขาจะมาแกะกล่องเนี่ยว่าข้างในมีอะไรมินินพร้อมยังครับ แกะกล่องกันเลยเอาเลยเลยนี่เดี๋ยวแม่มาช่วยนะแม่มาช่วยแกะนะครับอุ้ยอะไร อุ้ยอุ้ยไหนโอ้ยเดี๋ยวพี่มินินดีใจใหญ่โอ้นี่ มีเหรียญแล้วก็นี่มีผ้าห่มเหรอโอ้โหมีผ้าห่มมาด้วยมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่เราจองไป2ใบนะจองบัตรไป2ใบนะโอ้โหดูดิ
Okay.
น่ารักนะเนี่ยนี่นะเพื่อนๆนี่เลย เดี่ยว13นะ มาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะนี่นะเนี่ยจากพี่โน้ตเลยนะครับเนี่ยพี่โน้ตอุดมเลยนะนี่ นี่เป็นเหรียญดมคอยนะนี่ผลิตจำนวนจำกัดนะสำหรับผู้ถือบัตรเดี่ยว13เท่านั้นนะครับ อะไรครับอะไรครับ นี่ไงมินินถามพ่ออึ้งนี่พี่โน้ตหน้าตาอย่างนี้เลยมินินนี่ไหนทำหน้าเหมือนพี่โน้ตทำหน้าเหมือนพี่โน้ตแล้วทำไงพี่โน้ตเขาทำไงอยู่เนี่ยเขาสวัสดีมินินต้องทำไงครับ สวัสดีครับแบบนั้นเลยนะครับ ดูมินินตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นเหรอโอ้โหดูหน้า ตื่นเต้นเลยนะเดี๋ยวมินินจะมาแกะให้ดูนะครับ แกะเลยแกะเลยอันนี้แม่ช่วยนะแม่คอยช่วยโอ้ยจะลงอันไหนอันไหนอันนี้นะโอ้นี่แกะมาเป็นผืนอย่างนี้เพื่อนๆโอ้โหดูดิ โอ้โหดูผืนใหญ่สวยงาม มินินแกะมินินแกะ ค่อยๆดึงค่อยๆดึง มันเป็นซิป ถุงซิปกันน้ำอย่างดีนะเพื่อนๆนะนี่นะ
Okay.
มินินหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยเป็นยังไงเป็นยังไงข้างในเป็นอะไร โอ้เป็นผ้าห่มวุ้ยเป็นไง โอ้ดูมินินเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ คืนนี้มินินมีผ้าห่มไว้นอนแล้วเนี่ยฮะ โอ้นี่ มินินห่มได้ทันทีเลยเนี่ยโหนี่ พอดีตัวมินินเลยนะเนี่ยโหนะมินินนะโชว์ดิโอ้ดูเพื่อนๆดิโอ้โหดูโอ้โห โอ้ใช่เลยอ่ะโหดีใจใช่เลยใช่เลยโอ้โห มินินเนี่ยเหรียญเป็นยังไงโอ้ดูนี่เหรียญดมคอยมินินเอามาคอยดมเลยเหรอฮะโอ้โหดูสิ ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูครับเฮ้ยทำไมมันสีแบบเนี้ย ทำไมสีเป็นคนละ สีเหรอ ไหนนี่สีอะไรนี่สีทองแดงเหรอนี่สีอะไรอ่ะ สีดำเหรอ เฮ้ยนี่เหรียญใช่ไหมนึกว่าจตุคามฮะมินินดูหน่อยสิโหนี่มินินเขาได้สีดำอ่ะนี่เหรียญหรือจตุคามเนี่ยฮะโอ้โหนี่โหสวยงามสวยงามนะนี่เขามีให้สแกน QR code นะเพื่อแบบ ไปลุ้นรางวัลกันอีกนะครับโหดูมินินดิ
มินินฟิน
มินินเป็นไงโหดูผ้าห่มนุ่มไหมฮะโหนี่เพื่อนๆดูโหผ้านุ่มมากอ่ะ โหอะไรครับอะไรครับ อะไรมินินจะทำอะไรอะฮะ
มินินฟินเฟอร์
อะไรทำไมอะ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวไม่ใช่ต้องดึงอย่างนี้ ดึงออกมาตรงนี้ มินินเขาชอบกับผ้าห่มมากดิโอ้โหลายแบบสวยงามนะถ้าห่มผ้าห่มของมินินครับโอ้โหดูมีสไตล์ดูโอ้โหดู สวยงามอะไหนหันหลังหมุนตัวหมุนตัวหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบโอ้โหนี่นะ นี่แบบ ห่มไปตากฝนนี่นะแบบโอ้โหเท่ๆเลยเนี่ยโอ้โหดูโอ้โหดม
กินรสชาติไม่เหมือน
มันเป็นรสอะไรรสกลิ่นมีกลิ่นด้วยเหรอไหนพ่อดมดิ เฮ้ยก็เหมือนกลิ่นโลหะหรือเปล่าไม่เน้นในอันนั้นกลิ่นอะไรอ่ะมันมีกลิ่นด้วยเหรอ
กลิ่นรสแดงดองแตงดอง
มีกลิ่นแตงดองด้วยเหรอฮะกลิ่นไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่เลย
นี่โหนี่เป็นสีดำอ่ะ
มินิน
โหนี่สวยงามสวยงาม ไหนดมสิ ก็กลิ่น เหรียญธรรมดา กลิ่นแตงดองอะไรอ่ะดมคอยเฉพาะคนคอยดมนะนี่สีดำนะ นี่เขาเลื่อนมาจากงานช่วงแรกนะที่มีโควิดนะครับเดี๋ยวเราเอาเหรียญเนี่ยไปแลกผ้าห่มผืนใหญ่ได้ที่หน้างานได้เลยนะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับการแกะกล่องเนี่ยเหรียญดมคอยกับผ้าห่มนะที่เรา
Okay.
คอยดมกันมานานนะนี่นะเพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ
มินิน
วันนี้มินินขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบายเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยผีหลอกผีหลอกเฮ้ยผีหลอกผีหลอกเฮ้ย
มินินฟินเฟอร์